สำหรับคนที่อายุ 40 บวกขึ้นมาแล้วแล้วกันนะครับ เพราะว่าวัยนี้ครับผมจะเป็นวัยที่มีความเสื่อมเกิดขึ้นกับเราเนี่ยหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่ชัดเจนขึ้นมาก ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณของกล้ามเนื้อของเราที่มันน้อยลง ปริมาณของฮอร์โมนในร่างกายที่มีการถูกผลิตน้อยลงนะครับ ตัวของข้อต่อ ตัวของเอ็น ตัวของอะไรต่างๆ ในร่างกายของเราครับ มันมีความเสื่อมลงไปครับ รวมถึงตัวของ performance ของร่างกายของเราที่มันลดต่ำลง ซึ่งสิ่งที่คุณจะเจอคือคุณจะมีอาการเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมทำของตกลงพื้นนิดๆหน่อยๆนะครับ เวลาที่จะหยิบของอะไรขึ้นมาจากพื้นครับ โอ้โห ลุกขึ้นมานี่นะครับ ร้องโอดร้องโอย และถ้าเกิดว่าเราประกอบควบรวมเข้ากับการกินอาหารน้อยลงแล้วด้วยครับ จะทำให้ปรากฏการณ์นี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมน เรื่องของกล้ามเนื้อ เรื่องของ performance หรือว่าเรื่องของพละกำลังในร่างกายของคุณ มันมีความเสื่อมถอยเร็วมากขึ้นกว่าเดิม หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงโค้ชพอเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีตัวของไขมันส่วนเกินที่เพิ่มมากขึ้น เราจะมีตัวของมวลกล้ามเนื้อที่มันน้อยลงมาทำให้การเผาผลาญของเรามันช้าลง แถมตัวของร่างกายของเรายังมีความดื้อต่ออินซูลินอีก แล้วก็ตัวของเลือดของเราก็จะมีน้ำตาลในเลือดเนี่ยที่สูงได้ง่ายกว่ากลุ่มคนในวัยอื่นๆ ที่เป็นวัยเด็กกว่าเรา ดังนั้นการกินน้อยก็น่าจะตอบโจทย์ไม่ใช่เหรอนะครับ ผมต้องบอกตรงนี้เลยครับว่าการที่เรานะครับให้อาหารกับร่างกายของเราที่มีอายุที่เกิน 40 ไปแล้วครับ ถ้าเรายิ่งให้อาหารน้อยนะครับ ร่างกายของเราจะยิ่งเข้าสู่ความเครียด ร่างกายของเราจะยิ่งสูญเสียในส่วนของมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ และร่างกายของเราจะยิ่งมีการผลิตในส่วนของฮอร์โมนที่น้อยลงไป